สวัสดีค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะอาจารย์เกษมสันต์
อรุณสวัสดิ์ครับคุณอิสรีคุณพิญญพัฒน์แล้วก็ท่านผู้ฟัง FM 100.5 และเครือข่ายอสมททั่วประเทศครับ
เสียงแจ่มใสแช่มชื่นนะคะอาจารย์คะ
เช่นเคย
ใช่ครับก็ได้พักผ่อนเต็มที่ครับวันหยุดที่ผ่านมาอย่าง
อื ม
ค่ะ
ที่บอก
อิจฉา
มีของมาแจกเป็นหนังสือนะครับหนักนิดแต่ว่าแถมคู่ไปกับสติ๊กเกอร์ลายเบาๆนะครับ5รางวัลแต่ต้องตอบคำถามผมให้ถูกนิดนึงก่อนคำถามก็เกี่ยวเนื่องกับสิ่งที่ผมจะเล่าแล้วจะแตะในช่วงต้นนิดนึงคือการประชุม G20 นะครับที่ตอนนี้มีอยู่ที่เมืองหางโจวมณฑลเจ้อเจียงนะครับคำถามก็คือว่าประเทศในกลุ่มอาเซียนของเราเนี่ยระหว่างประเทศไทยหรือ
ค่ะ
Indonesia เนี่ยประเทศไหนเป็นสมาชิกกลุ่ม G20 ด้วย เพราะว่านายกไทยก็ไปโจโควีก็ไปเอ๊ะตกลงประเทศไหนกันแน่ที่เป็นสมาชิกนะครับ
อืม
ค่ะ
ไม่ยากไม่ยากใบให้
ถ้าคิดว่าประเทศไทยก็
<laughs> ค่ะ
choice A ถ้าเป็น Indonesia ก็ choice B นะครับ
อืมค่ะก็ไทย A
รางวัลก็ ครับท่านที่ดู
B Indonesia
Facebook Live ผมอยู่ก็จะเห็นละนะครับมีหนังสือเล่มนี้หาซื้อยากนิดนึงก็ซื้อที่
ค่ะ
ติดต่อมาโดยตรงแล้วกันเดี๋ยวคุณไอศริกิจค่าคอม
<laughs> นี่เลยนะคะยุทธศาสตร์ไทยเพื่อการก้าวสู่ AEC
9 AEC
นะคะก็
ใช่ครับใช่ครับ
มีหนึ่งเล่มดิฉันมีที่บ้านนะคะก็สามารถอ่านได้เพราะว่าจะมีแนวทางยุทธศาสตร์ของประเทศไทยเองรวมไปถึงเพื่อนบ้านในอาเซียนของเรานะคะก็สามารถอ่านไปศึกษาดูได้น่าสนใจทีเดียว
ครับก็วันนี้ก็อยากจะแตะเรื่องนี้ด้วยเป็นเรื่องที่สองจะเป็นเรื่องหลักด้วยว่าเอ๊ะเพื่อนบ้านเขาทำกันอย่างไรนะครับถึงไปได้เร็วโดยเฉพาะเรื่องการปราบคอร์รัปชันที่หลายท่านที่ผมเจอก็ถอดอกถอดใจว่ามันไม่มีทางเราเมืองไทยแต่ว่าผมย้ำอยู่เสมอว่าทำได้นะประเทศอื่นก็ทำได้เราก็ทำได้คนไทยเราเนี่ยไม่แพ้ใครหรอกเราทำได้นะครับก่อนอื่นขออนุญาตแตะนิดนึงก่อนนะครับในเรื่องการประชุม
ค่ะ อืม ค่ะ
G20 ที่เมืองหางโจวมณฑลเจ้อเจียงตอนนี้ผมมองว่ามันเป็นการประชุมที่จะส่งผลกระทบต่อคนไทยแล้วก็สมาชิกประเทศอาเซียนแล้วก็ทั่วโลกด้วยเพราะเรียนอย่างนี้ครับ ที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าเศรษฐกิจโลกมันยังอยู่ในช่วงที่ค่อนข้างอ่อนไหวมากเหลือเกินแล้วก็ยังไม่มีวี่แววง่ายๆว่าจะฟื้นง่ายๆซ้ำยังมีความวุ่นวายเรื่องการเมืองมากขึ้นกลุ่มอุตสาหกรรมชั้นนำเรียกว่า G7 นั้นที่ผ่านมาเขาจะมีบทบาทเรื่องเศรษฐกิจมากแต่ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาเปลี่ยนบทบาทจากแกนนำเศรษฐกิจไปยุ่งเรื่องการเมืองเรื่องความขัดแย้งค่อนข้างเยอะภาระเรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจการร่วมมือทางเศรษฐกิจเลยตกมาอยู่กับกลุ่ม G20 นะครับซึ่งก็เป็นกลุ่มประเทศอุตสาหกรรมชั้นนำ7ประเทศที่พัฒนาไปแล้วบวกกับประเทศเกิดใหม่อีก2ประเทศนะครับซึ่งจะไทยและ Indonesia เดี๋ยวก็รู้กันนะครับแล้วก็กลุ่มสหภาพยุโรปตรงนี้เนี่ยหลายคนก็เลยคาดหวังว่าการประชุม G20 ครั้งนี้ที่จีนเนี่ยน่าจะนำมาซึ่งมาตรการร่วมกันหรือเสียงที่มันไปในทางเดียวกันในการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจโลกเพราะถ้าเที่ยวนี้ถ้ายังกระตุ้นไม่ขึ้นเนี่ยนะครับประเทศอื่นก็ถ้าบอกตรงๆในอาเซียนก็ยังเดือดร้อนน้อยนะครับเพราะอย่างรอบๆบ้านเราเนี่ยกลุ่ม CMV นี่ก็โต6โต 7% Philippines ก็รอดไปละนะครับ Indonesia ก็ ไม่ได้ลำบากมากมีไทยเนี่ยจะกระทบมากเพราะฉะนั้นผมถึงอยากให้พวกเราคอยจับตามองดูหน่อยว่าเอ๊ะไอการประชุม G20 ครั้งนี้มันจะออกมาอย่างไรแน่นอน เวลาผู้นำระดับโลกเจอกันไม่ว่าจะเป็นโอบามาไปอะไรไปเนี่ยโอบามาก็เป็นตำรวจโลกเนี่ยนะครับอเมริกาก็ต้องพูดคุยถึงเรื่องทะเลจีนใต้พูดถึงนั่นพูดถึงนี้บ้างเนี่ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่เราคาดหวังจากตรงนี้ก็คือมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับเพราะถ้าไม่กระตุ้นเนี่ยลำบากแน่องค์กรคาดการณ์ทางเศรษฐกิจหลายองค์กรไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
OECD World Bank IMF ต่างก็คาดการณ์ว่าเศรษฐกิจโลกมันจะเสื่องจะซึมลงไปครับนั่นเป็นสิ่งที่อยากเห็นซึ่งเดี๋ยวต้องรอฟังว่าเขาจะสรุปมาว่าอย่างไรได้เห็นว่า IMF ก็จะประกาศลด อัตราการคาดการณ์การเติบโตทางเศรษฐกิจอีกเหมือนกันนะครับอันนั้นก็เป็นข้อห่วงใยผมประการที่หนึ่งในเรื่องของ G20 จาก G20 ครับคุณอิสรีคุณพิญญพัฒน์ครับก็เลยนึกมาถึงประเทศไทยว่าเอ๊ะจากนี้ไปเนี่ยระยะสั้นเราจะทำอย่างไรกันดีนะครับอันนี้สืบเนื่องมาจากเห็นข่าว ที่เกาะแห่งหนึ่งที่คนไทยไปวิ่งไล่นักท่องเที่ยวแล้วก็จนตกหินนะครับ
อืม
ผมว่าเรื่องนี้ผมคือผมอยู่กรุงเทพผมอยู่สุขุมวิทนั่งเดินไปเดินมาก็เห็นนักท่องเที่ยวลากกระเป๋าเดินบนถนนบ้างข้ามถนนบ้างอะไรบ้างเนี่ยผมคิดแบบนี้นะครับไม่ทราบว่าท่านผู้ฟังท่านอื่นคิดอย่างไรกับผม ผมมองว่าจากนี้ไปเนี่ยเรื่องรายได้จากการท่องเที่ยวต้องเป็นรายได้ที่เราต้องพึ่งพาเป็นอย่างมากเราหนีไม่พ้นละส่งออกนี่แทบจะลืมไปได้เลยปีนี้ก็ติดลบอีกแน่นอนทีนี้ถ้าเราจะพึ่งพารายได้จากการท่องเที่ยวเป็นหลักเป็นฐานเนี่ยสิ่งแรกที่เราต้องทำเลยวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าประเทศไทยกรุงเทพมหานครและเมืองท่องเที่ยวทั้งหลายเนี่ยยกระดับผมว่ามันเป็นแหล่งท่องเที่ยวโลกแล้วล่ะนะฮะไม่ว่าเหตุจะเกิดอะไรเราจะชอบไม่ชอบประเทศเราอย่างไรเนี่ยแต่นักท่องเที่ยวเขาชอบประเทศเรารักประเทศเรานั้นเราก็เรียกว่าติดอยู่แหล่งท่องเที่ยวระดับโลกแล้วทีนี้ว่านักท่องเที่ยวมาทั่วโลกเขาก็คาดหวังมาตรฐาน
ค่ะ
ระดับโลกเหมือนกัน นะครับเราจะไปดูแลแบบที่ผ่านๆมาไม่ได้เพราะตัวเลขนี้เติบโตเร็วเหลือเกินนะครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโดยเฉพาะจากเพื่อนบ้านจีนเนี่ยเพราะฉะนั้นทำอย่างไรเราถึงจะเห็นมาตรฐานการดูแลนักท่องเที่ยวเหมือนกับที่
ค่ะ
Singapore ดูแลเหมือนกับที่ฮ่องกงดูแลเหมือนกับที่ฝรั่งเศสเหมือนกับที่อเมริกาเขาดูแลเราอยากเห็นอย่างนั้นเพราะว่าการดูแลที่เป็นมาตรฐานแบบนั้นเนี่ยจะทำให้รายได้จากการท่องเที่ยวเนี่ยยั่งยืน ครับผมอยากเห็นจริงๆเลยตรงนี้เพราะถ้าไม่ทำอย่างนี้เนี่ยมันไม่ได้นะครับ
ค่ะ
อืม
ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่ทราบท่านผู้ฟังเห็นด้วยหรือเปล่าผมคิดว่า
ค่ะ
คนต่างชาตินักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยเขาไม่ได้ติดใจที่วิวหรือธรรมชาติก็ไม่ได้สนใจทะเลเป็นพิเศษ ไม่ได้สนใจวัดเป็นพิเศษอาหารก็ธรรมดาแต่ว่าคนไทยต่างหากที่คือเสน่ห์สำคัญที่สุดที่ยังช่วยเมืองไทยในเวลานี้นิสัยอันอะไรนะฮะ โอบอ้อมอารีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ของคนไทยเนี่ยการใช่ผมว่าอันนี้คือเสน่ห์ที่แท้จริงครับทะเลวันนี้
ใจดียิ้มแย้ม
ค่ะ
เราเผลอๆเราสู้เพื่อนบ้านไม่ได้แล้วอย่างกัมพูชาเราสู้ไม่ได้แล้ว อาหารก็ drop ลงไปเยอะนะครับ ธรรมชาติผมว่าก็สูญเสียไปเยอะทีนี้คนไทยต่างหากที่ยังเป็นคนไทยที่ยังน่ารักเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นถ้าเราจะเอารายได้ตรงนี้เนี่ยผมมีข้อเสนอ 2-3 เรื่องนะครับเรื่องที่หนึ่งก็คือผมอยากจะเห็นการพัฒนาการดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของนักท่องเที่ยวให้มันเป็นมาตรฐานสากล วันนี้สะท้อนใจนะครับผมอยู่สุขุมวิท 18เนี่ยคุณอิสรี
ค่ะ
ฟุตบาทไม่มีเดินแล้วนะข้างในมีโรงแรมเยอะเลยแล้วนักท่องเที่ยวเวลาเขาเดินออกมาถ้าเขาไม่อยากเรียกแท็กซี่ป้ายดำที่รอเรียกค่าแท็กซี่แพงๆไปสนามบินเนี่ยเขาต้องลากกระเป๋าแล้วต้องเดินบนถนนนะ
ค่ะ
อืม
บนถนนที่มีอยู่2เลนแต่รถก็จอดไปอีกเลนหนึ่งเราขับนี่เรารู้สึกได้เลยว่าโอ้โหชีวิตพวกเขานี่มันน่าอันตรายมาก
ค่ะ อืม
ค่ะ
มากเลยอย่างเงี้ยนะฮะหรือว่าผมเมื่อวานนี้ก็เดินจากอโศกเดินเล่นอยู่แถวๆอโศกบนฟุตบาทเนี่ย
<laughs>
อย่าว่าแต่นักท่องเที่ยวคนไทยยังจะโดนมอเตอร์ไซค์ชนอยู่เลย
ดิฉันเข้าใจอาจารย์มากดิฉันเคยลองเดินทีหนึ่งรักสุขภาพนะคะก็เดินจากสวนสาธารณะกลับบ้านไม่มีฟุตบาทค่ะจะโดนมอเตอร์ไซค์เฉี่ยวเอาก็เลยไม่ทำอีกเลยนะ
แล้วเดี๋ยวนี้ ครับ ครับ ใช่ครับแล้ว
ค่ะ
<laughs> แถวเดียวกันนี่แหละค่ะ
เดี๋ยวนี้การวิ่งมอเตอร์ไซค์บนฟุตบาทนี่กลายเป็นเรื่องธรรมดานะครับไม่ใช่เฉพาะมอเตอร์ไซค์รับจ้างมอเตอร์ไซค์ทั่วไปมอเตอร์ไซค์ส่งอาหารเต็มไปหมดเลยทุกคนรู้สึกว่าเป็นเรื่องธรรมชาติที่เขาอยากจะขี่มอเตอร์ไซค์และไอ้สวนเลนอีกเหมือนกันวันนี้ผมเห็นคนทุกแบบโอ้โหมอเตอร์ไซค์หลายรูปแบบมากที่ขี่เลยกลายเป็นว่าแล้วถ้าเกิดฝรั่งเขานักท่องเที่ยวที่มาจากต่างประเทศซึ่งเขามีวินัยจราจรแล้วเขาเผลอข้ามไปแล้วก็มีรถ
ค่ะ อืม อืม
สวนทางมาชนคืออะไร
อืม
นะครับผมว่าไอ้เรื่องแบบนี้เนี่ยไม่ได้เลยนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องการดูแลความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวเนี่ยทำอย่างไรดีครับถึงจะถ้าเรารู้ว่านี่เป็นรายได้หลักของเราแล้วเราต้องพึ่งอีกมากเนี่ยทำอย่างไรก็คือใครก็ตามที่ไปวุ่นวายกับนักท่องเที่ยวตั้งแต่เริ่มตั้งแต่
ค่ะ
แท็กซี่ขนส่งสาธารณะขโมยขโจรเนี่ยมันต้องโดนลงโทษมากกว่าคนปกติที่เอาเปรียบนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นทางด้านทรัพย์สินหรือทางด้านโจรกรรมทั้งหลาย นะครับอันนี้ผมอยากเห็นตรงนั้นแต่สิ่งที่มากไปกว่านั้นคุณอิสรีคุณวีรพัฒน์สังเกตไหมครับอาหารไทยวันนี้แต่เดิมสัก 4-5 ปีที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
เราจะได้ข่าวเลยว่าอาหารไทยจะเป็นอาหารระดับโลกอาหารแพงใครก็อยากกินอาหารไทย วันนี้เราไม่ค่อยได้ยินคำแบบนี้แล้วนะครับ
อาจารย์ว่าเพราะอะไรอะคะ
เพราะว่าพอนักท่องเที่ยวมาเมืองไทยอาหารไทยกลายเป็นอาหารข้างถนนไง
อืม
อืม
ผัดไทย
เราก็ขึ้นชื่อเรื่องสตรีทฟู้ดนะคะอาจารย์
ข้าวแกง ใช่ครับใช่ครับอ่ะแต่ผมอยากให้นึกภาพอย่างนี้สตรีทฟู้ดที่ฮ่องกงก็สตรีทฟู้ด
<laughs> ค่ะ
ฮ่องกงเนี่ยพื้นที่ประมาณ700ตารางกิโลเมตรนักท่องเที่ยวประมาณเกือบครึ่งหนึ่งของไทย
อืม
ไทยเรา 500,000 กว่าตารางกิโลเมตรเหนือกว่า Singapore แบบเทียบไม่ติดนักท่องเที่ยวไม่ใช่ว่าเยอะนะครับ น้อยนะครับเราอาจจะดูว่าเยอะแต่ว่าถ้าเทียบกับ Singapore แล้วน้อยห้อง Singapore ผมเล่าให้ฟังอย่างนี้นะครับแต่เดิมเขาก็อาหารเขาเป็นรถเข็นแบบบ้านเราท่านผู้ฟังเหมือนกันนะกินข้างทางเหมือนบ้านเราแต่วันหนึ่งรัฐบาลบอกว่าโอ้ยอย่างนี้มันจัดระบบยากจัดระเบียบยาก เขาก็เลยไปสร้างไอ้เขาเรียกว่า hawker center เป็นศูนย์อาหารทั้งหลาย
ค่ะ
ค่ะ
นะครับตามแหล่งชุมชนจะใกล้ office building จะใกล้ที่ไหนก็แล้วแต่แล้วรัฐบาลเนี่ยอุดหนุน
อืม อืม
ค่าก่อสร้างบางที่ติดแอร์บางที่ไม่ติดแอร์นะครับแต่ร้านที่เข้ามาเนี่ยมาใช้สถานที่ตรงนี้หนึ่งรัฐบาลอุดหนุนพวกค่าสาธารณูปโภคทั้งหลายร้านที่เข้ามาทุกร้านต้องมีทะเบียน
ค่ะ อืม
นะร้านที่เข้ามาทุกร้านต้องเสียภาษีทำอาหารอย่างสะอาดสะอ้านนะครับแล้วมีจานชามรวมกันเพราะฉะนั้น
อืม
อืม
เกิดอะไรขึ้นนักท่องเที่ยวไปก็ทานแบบปลอดภัยหนึ่งราคาแน่นอนเพราะว่าป้ายชัดเจนสะอาดสะอ้านแน่นอนนะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยตามได้ว่าวันนี้กินข้าวขาหมูร้านนี้กินบักก๋วยเตี๋ยวร้านนี้แล้วท้องเสีย
ค่ะ ไม่ใช่เข็นหายไปอยู่ที่ไหนแล้วก็ไม่รู้ใช่
นะฮะหรือเกิดอะไร
สืบ
ไหม
ใช่ใช่นะฮะแล้วก็ถนนก็ไม่ต้องมีของอะไรที่เกะกะและที่สำคัญที่สุดเนี่ย
ได้
คนไทยกันเองเนี่ยหรือคน Singapore เองเนี่ยที่มี office building ทำงานเนี่ยเดินลงมาก็สามารถเดินไปนั่งทานอาหารในร่มไม่ต้องมานั่งทานริมฟุตบาทที่แบบร่มบ้างร้อนบ้างแย่งกันควันรถอะไรทั้งหลายแหละผมว่านี่เราต้องพิจารณาจริงจังนะไม่งั้น
ค่ะ อืม ใช่แต่
ค่ะ
ความ
จริงๆเพราะว่าของบ้านเราเนี่ยมีอยู่เยอะมากแต่ว่ามันกระจัดกระจายแล้วก็
อืม
พอจะไปอยากลองสตรีทฟู้ดมองแล้วโอ้โหมันจะสะอาดไหมอ่ะแล้วแถมต้องไปนั่งสูดความควันพิษไปพร้อมๆกับรับประทานอาหารไปด้วยอย่างเงี้ยนะคะ
เขาก็มีความพยายามที่จะย้ายกันอยู่นะคะอาจารย์และคุณพิญญพัฒน์แต่ว่า
จัดระเบียบกันอยู่บางที่
ทำเลมันยังไม่ได้
คือผมว่าถ้าทำไปอยู่ในจุดที่รวมๆคือของแบบนี้ต้องกระจายนะครับแล้วชุมชนต้องทำแล้วคุมความสะอาดขอประทานโทษถ้าจะพูดตรงๆวันนี้ถ้าเราไปนั่งทานริมถนนเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราได้แน่คือกลิ่นน้ำเน่าขึ้นมาจากท่อ
ค่ะ อืม โรแมนติกไหมคะอาจารย์
สอง แมลงสาบวิ่งให้เห็นเป็นกระจุกกระจุย
อ่าใช่
มีเพื่อน
บางร้านแย่กว่านั้นคือมี
บางที่มีหนูด้วย
วิ่งใช่ครับเนี่ยครับแล้วบอกว่าเราจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับโลกผมว่าถ้ากลับมาใหม่แล้วเราเข้มงวดนะครับอาหารไทยต้องเป็นอาหารไทยเนี่ยมันจะช่วย2ต่อพอดีนะครับวันนี้
ค่ะ
ก็ลองคิดดูข้าวสมมติว่าสตรีทฟู้ด30 บาทเนี่ย ข้าวมันจะเป็นข้าวหอมมะลิดีๆได้ยังไง
อืม
ใช่ไหมฮะแกงเขียวหวานมันจะเป็นแกงเขียวหวานอร่อยๆได้ยังไงมันก็สักแต่ว่าทำกันไปนี้พอกินแบบนี้ผมเป็นคนอังกฤษไม่เคยมาเที่ยวเมืองไทยมาเที่ยวเมืองไทยอุ้ยข้าวไข่เจียว15
อืม
บาทผัดไทยไม่ต้องใส่เครื่องละ20 บาทถนนข้าวสารอุ้ยถูกจังเลยกลับไปเมืองเขาแทนที่จะกินผัดไทยจานละ 2-3 พัน บาทก็ไม่กินอีกต่อไปเพราะคิดว่าโอ้กายเอาสตรีทฟู้ดมาขายแพงๆหลอกเรานี่นะ
อืม
แต่ค่ะ
ใช่ไหมครับ เนี่ยบทเรียนมันมีให้เห็นของ Singapore ของฮ่องกงโดยเฉพาะฮ่องกงเนี่ยนะครับก็พื้นที่1,000 ตารางกิโลเมตรท่องเที่ยวโอ้ปีหนึ่งหลายสิบล้านเยอะกว่าเมืองไทยเนี่ยนะครับคนไปทำอะไรครับไปรับประทานอาหาร
อืม ค่ะ
แต่ร้านทุกร้านในฮ่องกงก่อนจะเปิดร้านอาหารได้ต้องทำอยู่2เรื่อง เรื่องที่1ต้องให้กระทรวงสาธารณสุขมาตรวจสอบความสะอาดตู้เย็นใหญ่แค่ไหน
อืม
ใหญ่พอแช่ของสดหรือเปล่าสุขอนามัยถูกต้องหรือเปล่าและเรื่องที่2ต้องขึ้นทะเบียนกับสรรพากร
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมแล้วเรามีใครบอกอยากไปเที่ยวฮ่องกงเพราะไปกินก๋วยเตี๋ยวรถเข็นไม่มี ฮ่องกงอาหารแพงกว่าบ้านเราแต่ว่าคนก็ไปเพราะไปรับประทานหนึ่งสองไปช้อปปิ้ง นะครับอันนี้
อาจารย์คะ ค่ะค่ะค่ะ คือทีนี้นึกขึ้นมาได้อย่างหนึ่งก็คือว่าอย่างบ้านเราเนี่ยถ้าจะไปหาสตรีทฟู้ดจริงๆแล้วไปตามห้างเขามี food court เนี่ยซึ่งรวบรวมร้านที่แบบว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็นผัดไทยเป็นกุยช่ายลูกชิ้นอะไรเนี่ยก็คือรวมเอาไว้ตามห้างแต่มันจะไม่ได้บรรยากาศเนาะมันจะไม่ได้บรรยากาศเหมือนกับการไปเดินตามสถานที่ท่องเที่ยวอย่างสมมติว่าไปเปรียบเทียบกับการไปเดินไชน่าทาวน์ของไทยเยาวราชไปเดินข้าวสารหรืออะไรแบบนี้ค่ะทำยังไงให้มันมีจุดกึ่งกลางระหว่างว่า
อืม เจ้าดังๆอืม
ไปแล้วเราได้บรรยากาศด้วยส่วนหนึ่งแต่ว่ามันมีมาตรฐานในเรื่องของความสะอาดเรื่องของความปลอดภัย
ผมว่าต้องแลกอ่ะคือตราบใดถ้าเราอนุญาตให้ขายของข้างถนนมันไม่มีทางขาดหรอกครับแค่ล้างจานชามจะทำยังไงครับใช่ไหมครับแล้วตามมาด้วยการเก็บกวาดตามมาด้วย
ค่ะ อืม
พวกแมลงสาบอะไรทั้งหลายมันยากอ่ะนะยกเว้นโซนนิ่งจริงๆอ่ะถ้าเยาวราชบอกอ่ะโซนนี้จะเป็นโซนแบบนี้แต่ว่าก็ต้องจัดให้ดีไม่ใช่โอ้โหรถลาก็วิ่งกันขวักไขว่คนเดินก็เดินกันนะครับ
ค่ะ
บรรยากาศเนี่ยผมว่ามันสร้างได้ที่ไอตัวศูนย์อาหารแต่ว่าผมขออนุญาตขัดคุณปิยพัฒน์นิดนึงก็คือว่าศูนย์อาหารตามห้างเนี่ยผมว่าก็เป็นเรื่องเก๋ละนะแต่ว่า ถ้าพูดถึงรายเล็กๆชุมชนเนี่ยเขาเข้าไม่ได้ถูกไหม
อืม
อืม
ค่าเข้าเขาแพงเขาไม่มีความสามารถในการจัดการขนาดนั้นตรงนี้รัฐบาลจัดการให้ได้ไงก็เลือกเอาว่าจะเดินเข้าไปกินตามห้างหรือเราเลือกมาตามศูนย์อาหารที่รัฐบาลดูแลอยู่นะจะติดแอร์ก็ได้ไม่ติดแอร์ก็ได้ซึ่งสามารถทำเป็นบรรยากาศไหนก็ได้นะครับและนี้จะช่วยคนไทยด้วยกันเองเป็นส่วนใหญ่นะครับที่พูดเนี่ยไม่ได้ช่วยเฉพาะเรื่องของ
ค่ะ
นักท่องเที่ยวแต่คนไทยผมเชื่อว่ามนุษย์เงินเดือนทั้งหลายที่ทำงานออฟฟิศทั้งหลายเนี่ยก็หาของรับประทานยากล่ะ ใช่ไหมครับหรืออย่างหน้าอสมทของคุณพิชพัฒน์คุณอิสรีเองก็ตามเนี่ยใช่ไหมโอ้มันอเนจอนาถมากนั่งข้างทางรถวิ่งไปวิ่งมาผมว่า
ค่ะ
มันประหลาดอะนะฮะ
แต่ของกินอร่อยนะด้านหน้าที่ทำงานของเราเนี่ยอาจารย์คะพูดถึง
ใช่ครับ
food court เนี่ยดิฉัน เคยไปตอนที่ไป Singapore ใช่ไหมคะก็จะมีศูนย์รวมอาหารเนี่ยแหละค่ะอร่อยแล้วก็เขาทำความสะอาดนี่ก็เปรียบเทียบประมาณเหมือนกับ
อืม
canteen ในมหาวิทยาลัยบ้านเราอะรวมอาหาร
ค่ะ
ใช่ครับ
อร่อยเอาไว้แล้วก็สะอาดมีระบบระเบียบดีนะคะ
ใช่ครับผมว่าแบบนั้นนะทุกคนวินวินหมดคือเป็นสะดวกแล้วก็สะอาดสะอ้านแล้วคนไทยทุกคนก็มีความสุขด้วยแล้วพ่อค้าแม่ค้าก็รัฐก็อุดหนุนด้วย
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าท่านที่ขายไก่ย่างขายส้มตำวันนี้ไม่ได้ขายได้เต็มที่เลยแล้วเราก็โปรโมทศูนย์นี้เนี่ยไก่ย่างส้มตำเนี่ยมีอยู่4ศูนย์น่าอร่อยในกรุงเทพข้าวขาหมูเนี่ยมีอยู่5ศูนย์น่าอร่อยก็โปรโมทเป็นเรื่องเป็นราวได้นะฮะใช้ไอ้พวก digital media ใช้ Social Media เนี่ยโปรโมทได้ผมว่ายิ่งหาง่ายกว่ากระจัดกระจายแบบนี้
อืม ค่ะ ที่ Indonesia เขาก็ทำนะ
นะครับผมจะยาก
มีแอปพลิเคชัน Street Food ด้วยนะคะ สามารถเข้าไปหาข้อมูลได้ แล้วก็มีการจัดระบบระเบียบแบบนี้แหละค่ะ เอาละค่ะอาจารย์คะ เดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่นะคะ คุณผู้ฟังด้วยนะคะ เดี๋ยวกลับมาพบกันช่วงสุดท้ายค่ะ
ครับ
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของ Good Morning ASEAN ในเช้าวันจันทร์ที่ 5 กันยายนนะคะ คุณผู้ฟังยังอยู่กับอาจารย์เกษมสรรวีรกุลค่ะ อาจารย์คะมีคุณผู้ฟังสายกินเข้มแข็งนะคะ แนะนำที่เป็นศูนย์อาหารแล้วก็ดูน่าจะมีระบบระเบียบน่าสนใจเข้ามานะคะ ก็มีคุณอาร์ตนะคะ คุณอาร์ตบอกว่าตลาดสามย่านไงครับ บ้านเรา ดิฉันเคยไปตอนที่ยังไม่ได้ renovate
ค่ะ
ตอนที่มีซีฟู้ดอยู่นะคะ
ใช่ครับ
ตอนนี้ไม่รู้เป็นยังไงบ้าง แล้วก็มีคุณณัฐวรานะคะ ที่เล่าถึง Terminal 21 นะคะ ที่มีสตรีทฟู้ดในห้าง แล้วก็ทางผู้บริหารทางเจ้าของเนี่ยยอมที่จะลงทุนเป็นวงเงินประมาณถึง 20 ล้าน เพื่อให้คนสามารถเข้ามาทานสตรีทฟู้ดกันได้ในราคาที่ไม่แพง
ค่ะ คือถ้าพูดถึงเราเป็นในแง่มุมถ้าให้แนะนำนักท่องเที่ยวมาลองสตรีทฟู้ดเนี่ยดิฉันเองก็คงจะบอกว่าถ้าอยู่ไม่ได้เน้นเรื่องบรรยากาศไปลองตามห้างดูก็ได้จะได้เลือกเลยว่าหลากหลายอยากจะแบบไหนแล้วเขาก็จะดึงร้านดังๆมาแต่ถ้าอยากได้บรรยากาศอันนั้นต้องไปว่ากันอีกทีหนึ่งว่ายังไง
นะคะ หลากหลาย ปากซอยบ้านดิฉันมีร้านหนึ่งนะก็จะคล้ายๆแบบนี้เขารวมหลายๆร้านเข้าไว้ด้วยกันแล้วก็มีคนญี่ปุ่นน่ะอาจารย์ยิ้มเลยบ้านอยู่ใกล้กัน
ค่ะ อืมอืม
<laughs> คือมีคนญี่ปุ่นน่ะไปทานนะเต็มเลยชื่อร้านแบบอิ่มจังอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> ก็ทำได้เป็นระบบระเบียบมีอาหารที่หลากหลายพอสมควร
ค่ะซึ่งอย่างเงี้ยจริงๆน่าจะดีกว่าที่แบบว่าไปตามข้างทางซึ่งบางทีโดยเฉพาะนะคะฝรั่งเนี่ยเขาเห็นแล้วเขาจะช็อกเหมือนกันนะขนาดเรายังไม่มั่นใจในเรื่องความสะอาดเนี่ย
บรรยากาศน้ำเน่ากับหนูวิ่งไปมาที่อาจารย์เล่าเมื่อสักครู่ใช่ไหม
คือมันเราเลยจะได้นักท่องเที่ยวราคาถูกซึ่งวันนี้เลยผมขออนุญาตยกเรื่องคอร์รัปชันไปก่อนก็แต่เรื่องท่องเที่ยวเพราะว่าใน
ค่ะ
Facebook Live ผมก็มีคนแสดงความเห็นเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็เห็นด้วยแล้วท่านที่เคยไป Singapore จะเห็นภาพเลยคืออย่างนี้นะครับท่านผู้ฟังครับเวลาเราพูดถึง hawker center และศูนย์อาหารแบบนี้มันกระจายทุกที่ไงมาเดินไปเล่นไปเดินเล่นแถววัดพระแก้วเดินมาหน่อยริมแม่น้ำมันจะเป็นศูนย์อาหารซึ่งรัฐบาลทำไว้เรียบร้อยนะฮะไปที่ไหนก็มีหมดกระจายหมดเพราะฉะนั้นก็ทุกคนนักท่องเที่ยวทุกคนที่ไปทุกที่ สามารถมีสตรีทฟู้ดให้เลือกทานได้ นะแล้ว
ค่ะ
hawker center แต่ละที่ก็จะมีอาหารที่เด่นไม่เหมือนกันนะตรงนั้นเด่นตรงนี้เด่นมันก็เป็นความหลากหลายนะครับแต่สำคัญที่สุดคือมันเท่ากับเป็นการยกระดับคุณภาพอาหารเพราะว่ากระทรวงทบวงกรมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขอนามัยเรื่องอาหารที่อร่อยหรือไม่อร่อยเนี่ยจะได้เข้ามาตรวจดูให้ถูกต้องอันนี้คือต้มยำแท้ๆของเรานะที่มันเดี๋ยวนี้หาอร่อยอร่อยยากอะนะฮะ
อืม ค่ะ
หรือว่านี่เป็นมัสมั่นที่กำลังมาแรงนะนี่เป็นผัดไทยแท้ๆแบบนั้นแบบนี้นี่เป็นผัดหมี่โคราชอะไรเงี้ยนะฮะมันจะได้มีความชัดเจนถ้าไม่ทำแบบนี้ผมว่าไม่ได้อะ
อืม
นะฮะ อันนั้นเป็นสิ่งที่คิดว่าอยากให้ทำขึ้นมาอีกอันนึงเนี่ยนะครับในเมื่อเราจะพึ่งรายได้จากการท่องเที่ยวเนี่ยผมว่าวันนี้คนที่เกี่ยวข้องการท่องเที่ยวเนี่ยต้องตัดสินใจแล้วว่าจะเอานักท่องเที่ยวระดับไหนนะครับถ้าเน้นปริมาณมากเนี่ยวันนี้เท่าที่ผมเดินออกต่างจังหวัดไปเจอพรรคพวกที่เขาดูแลเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็พูดตรงกันนะเสียดายทรัพยากรธรรมชาติเสียดายท้องทะเล
ค่ะ ค่ะ
อืม
บางทีถ้าเราใจเย็นนิดนึงเลือกกลุ่มนักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพมากขึ้นอีกหน่อย
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็ รักษาสิ่งแวดล้อมให้ได้เพราะสิ่งแวดล้อม ทรัพยากรทางทะเลทั้งหลายที่มันกว่าจะมาถึงวันนี้เนี่ยมันใช้เวลาหลายร้อยหลายพันปี
ค่ะ
นะฮะแล้วถ้าเราปล่อยให้การท่องเที่ยวมันเป็นแบบแมสไปแบบอย่างนี้นะไม่ได้เลยนะครับ
โดนทำลายไปทุกวันทุกวันนะคะ
ไม่ได้เลยผม ใช่ครับคือหนึ่งทรัพยากรธรรมชาติที่มันสูญหายไปแล้วมันโอกาสกลับมาไม่ได้แล้วถ้านักท่องเที่ยวไปจากเรานี่คือไปเลย
อืม
นะครับต้องไม่ลืมว่าเพื่อนบ้านเราก็มีของสวยๆงามๆเยอะนะครับที่อื่นก็มีเยอะถ้าเกิดเรารักษาเอาไว้เพื่อนบ้านรักษาไว้เนี่ยแถวอาเซียนจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวซึ่งนักท่องเที่ยวมาแล้วก็มาไทยเลยไปเมียนมาเลยไป Vietnam เนี่ยก็มีความสวยคือพอกันก็เราได้เชื่อมโยงการท่องเที่ยวกันเหมือนอย่างที่ทีเซ็ปก็เชื่อมโยงการประชุมผมว่าอันนั้นน่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับถ้าไม่จัดการตรงนี้ไม่ได้นะฮะอย่างผมสองท่านเคยไปหลีเป๊ะไหมครับ
ค่ะ เคยค่ะ
ดิฉันเคยไปค่ะ
ผมเคยไปหลีเป๊ะ ไป outing กับทีมงานนะครับก็หลายปีมาแล้วก็เรือ60คนเรือเร็ว60คนเนี่ยนั่งประมาณ มากกว่า120คนอ่ะ
อืม
ผมนั่งด้วยความรู้สึกว่าไม่ชอบเลยคือแค่ขึ้นเรือก็ไม่ชอบแล้วเพราะรู้สึกว่ามันผิดตั้งแต่ต้นละ
อืม
คือถ้าเกิดอะไรขึ้นนี่จบเลยนะฮะ
ไม่มีใครรับผิดชอบด้วยนะหากว่าเป็นอะไรขึ้นมานะคะ
ใช่ครับ แล้วก็เป็นอย่างนี้ทุกเที่ยวทั้งไปทั้งกลับแล้วเราก็ปล่อยให้มันเกิดขึ้นแล้วถามว่าขนาดแค่เริ่มต้นเรื่องความปลอดภัยเรายังปล่อยขนาดนี้พอขึ้นถึงเกาะไม่ต้องพูดถึงละแล้วมันอุตลุกอีลุงตุงนางไปหมดนะเป็นครั้งเดียวที่ผมก็บอกต้องเรียนท่านที่อยู่แถวหลีเป๊ะผมก็บอกผมก็สาบส่งแล้วผมก็ไม่กล้าไปอีกแล้วเพราะชีวิตผมมีค่าแต่ว่าชีวิตนักท่องเที่ยวมีค่ายิ่งกว่าทุกครั้งที่นักท่องเที่ยวมาเกิดอะไรขึ้นในเมืองไทยหนึ่งคนเนี่ยนะครับ
บรรทุกขนาดนั้น อืม ค่ะ
โอ้โหเป็นเรื่องใหญ่
มันเป็นเรื่องที่เป็นข่าวใหญ่ในประเทศนั้นแน่นอน
อืม
ค่ะ
ค่ะแล้วก็เป็นเรื่องจิตสำนึกของผู้ประกอบการด้วยนะคะถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญการดูแลทรัพยากรสิ่งแวดล้อมเนี่ย นักท่องเที่ยวด้วยส่วนหนึ่งผู้ประกอบการด้วยส่วนหนึ่งอย่างการไปให้อาหารปลาที่เขามีระบบนิเวศอยู่แล้วในท้องทะเลเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะคะ
จับสัตว์ทะเลขึ้นมาถ่ายรูปนี่เราเห็นคืออันนี้ผมว่าเนื่องจากเราเน้นปริมาณจนเกินไป
ค่ะ
ครับอันนั้นต้องดูด้วยและเรื่องสุดท้ายที่อยากจะฝากถึงเนี่ยครับเรื่องการขนส่งทั้งแท็กซี่และขนส่งสาธารณะเมืองท่องเที่ยวระดับโลกทุกที่ ไม่มีที่ไหนที่แท็กซี่สเปะสปะเหมือนเมืองไทยอีกแล้ว ต้องเรียนอย่างนี้เลยใช่ไหมครับเราจะไปฮ่องกงไป
มีความอินดี้
Singapore ไปที่ไหนก็ตามเนี่ย
ค่ะ
แท็กซี่คือแท็กซี่มีระเบียบวินัยมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งญี่ปุ่นเนี่ยโอ้โหแทบจะ
อืม
ใส่ถุงมือขับเลยรู้เส้นทางทุกเส้นทางขึ้นปั๊บนี่เรามั่นใจสบายใจ
ค่ะ อืม
ปลอดภัยแต่แท็กซี่เมืองไทยอย่าว่าแต่นักท่องเที่ยวเลยเป็นคนไทยเองยังกังวลว่าตกลง
<laughs>
คืออะไรใช่ไหมครับอันนี้ผมว่าไม่มีอีกละไม่มีอีกแล้วแล้วสิ่งที่ยังเห็นอย่างผมอยู่ในซอยสุขุมวิท18เนี่ยพูดดังๆก็ได้โรงแรมข้างในมีแท็กซี่ป้ายดำจอดกันเต็มเลย
ค่ะ
จอดกันเต็มเลยเพื่อรอรับนักท่องเที่ยว ไปสนามบินในราคาที่แพงกว่าปกติผมว่าอันนี้เป็น
อืม
เป็นอะไรที่รับไม่ได้ในเมื่อเรายังไม่มีระบบขนส่งสาธารณะเช่นรถไฟฟ้ารถใต้ดินอะไรพอเราก็ต้องจัดรถแท็กซี่ให้เพียงพอไม่งั้นเราจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับโลกไม่ได้ผมว่าเราอีกนิดเดียวเองนะครับแล้วก็ต้องเรียนว่าท่านที่ขับแท็กซี่ประกอบอาชีพด้วยสุจริตก็เยอะแต่พวกเล็กๆน้อยๆนี่แหละนะฮะอยู่ไม่กี่คนเนี่ยรวมทั้งมอเตอร์ไซค์อยู่ไม่กี่เจ้าที่ชอบทำผิดเนี่ยมันทำให้ภาพมันเสียนะครับร้านอาหารสตรีทฟู้ดข้างทางก็พยายามทำดีกันเยอะแยะผมเข้าใจแต่ว่าก็มีอีกไม่อีกหลายร้านอยู่ที่ยังสกปรกที่ยังเทของเสียลงในท่อข้างทางแล้วก็นำมาซึ่งหนูซึ่งแมลงสาบนะครับอันนี้ผมว่าถ้าไม่แก้นี้เราไปยากมากนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็คือเรื่องท่องเที่ยวซึ่งอยากจะฝากไว้นะครับและเรื่องสุดท้ายเลยอาจจะตรงไปหน่อยก็คือว่าผมได้คุยกับคนท่องเที่ยวเยอะนะครับเขาก็สงสัยว่ารายได้มันจริงหรือเปล่า
อืม
คือวันนี้ต้องบอกอย่างนี้นะครับรัฐบาลเนี่ยต้องพูดตัวเลขจริงๆกับประชาชนตัวเลขคนเข้าอาจจะจริงแต่ตัวเลขรายจ่ายไม่น่าจะจริง
อืม
ในมุมผมนะครับพอตัวเลขรายจ่ายเอาตัวเลขรายจ่ายเดิมๆมาคูณกับตัวเลขนักท่องเที่ยวเนี่ย รายได้ท่องเที่ยวมันก็เลยบวมพอรายได้บวมเนี่ย GDP มันก็เลยอาจจะบวมกว่าความเป็นจริงวันนี้ตัวเลขทางการอาจจะบอกว่า3กว่าแต่ตัวเลข GDP ความรู้สึกมันอาจจะไม่ถึงไงเลยทำให้คนวางแผนธุรกิจผิดพลาดไปผมว่าเราพูดความจริงกันช่วยกันดูว่าเอ๊ะนักท่องเที่ยวที่เข้ามาวันนี้ใช้จ่ายจริงอย่างที่ว่าหรือเปล่า
ค่ะ
ทำอย่างไรมันถึงจะนักท่องเที่ยวถึงจะมีคุณภาพขึ้นใช้จ่ายดีขึ้นแล้วสถานที่ที่เขาใช้จ่ายเนี่ยเงินทองหมุนเวียนอยู่ในประเทศไทย
<laughs> มันเข้ากระเป๋าคนไทยหรือเปล่า
ไม่ได้หมุนออกไปนอกประเทศ ใช่อันนี้คือสิ่งที่ผมว่าต้องแก้มากกว่าไปมุ่งอวดว่าตัวเลขถึงแล้วความรู้สึกมันไม่ใช่นะครับวันนี้ทุกคนเอาใจช่วยรัฐบาลนี้เอาใจช่วยท่านผู้ว่าการท่องเที่ยวอยู่ก็เดินหน้ากันต่อนะครับตรงนี้ครับ
ค่ะ ค่ะก็เป็นภาพรวมนะคะในเรื่องของการท่องเที่ยวของบ้านเราว่าจะมีแนวทางในการยกระดับหรือว่ารักษามาตรฐานอย่างไรได้บ้างนะคะแนวทางคร่าวๆเนี่ยอย่างเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของอาหารซึ่งเป็นตัวชูโรงของประเทศไทยเราด้วยทำยังไงให้มันดูแล้วเนี่ย
ครับ
น่าจะมารับประทานมากกว่านี้นะคะ
ครับ จันทร์หน้าผมมี2เรื่องที่แหมวันนี้พูดไปไม่ถึงพูดถึงเรื่องฐานนิสัยแข็งมาเยอะเนี่ยนะครับเรื่องหนึ่งคือเรื่องของการปฏิรูปประเทศซึ่งเรากำลังเริ่มเดินหน้ากันทุกจุดเนี่ยเรายังไม่ได้ทำอะไรที่ประเทศอื่นเขาทำนะฮะจะเล่าให้ฟังและเรื่องที่2เนี่ยเรื่องการปราบคอร์รัปชันซึ่งอยากเล่ามากเรื่องนี้นะครับหลายคนที่คิดว่าเมืองไทยสิ้นหวังไปแล้วเนี่ยรอฟังผมวันจันทร์หน้านะครับจะเล่าให้ฟังว่าเมืองไทยมีโอกาสมากเลยนะแล้วมีประเทศที่เขาทำสำเร็จแล้วด้วยจะยกตัวอย่างให้เป็นรูปธรรมให้ฟังในวันจันทร์หน้านะครับ
ค่ะก็มีผู้ฟังค่ะ
ส่วนเฉลย
คุณผู้ฟังแซวมาบอกว่าอาจารย์พูดความจริงอันเจ็บปวดเช้านี้
วันนี้ ไม่นะครับก็พูดด้วยความหวังว่าพวกเราจะช่วยกันผมว่าวันนี้คนไทยพร้อมละพร้อมที่จะช่วยท่านนายกประยุทธ์ที่จะผลักดันทุกสิ่งทุกอย่างไปแต่ว่าถ้าไม่พูดความจริงกันก็ช่วยกันยาก
เราต้องวิเคราะห์เพื่อที่จะได้ดูว่าเราจะยังไงต่อไปนะคะให้แข็งแกร่งมากขึ้น
นะครับก็ช่วย ใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ คำเฉลยนะครับประเทศในประชาคม asean ที่เป็นสมาชิกกลุ่ม G20 ก็คือประเทศ Indonesia นะครับท่านที่ตอบ choice B เป็น choice ที่ถูกต้องนะครับเดี๋ยวจะส่งหนังสือกับสติ๊กเกอร์ไลน์ไปให้นะครับ
ค่ะก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่าคุณผู้ฟังท่านไหนจะเป็นผู้โชคดีกับเราในเช้านี้นะคะขอบพระคุณอาจารย์เกษมสรรวีรกุลนะคะและพบกันสัปดาห์หน้านะคะอาจารย์
สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ